ตรงนี้คือสถานีมหาดไทยของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งถ้าเราลงฝั่งที่มีประกันสังคมโรงพยาบาลลาดพร้าวและก็ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ เดินไปนิดเดียวนะครับ ตรงตึกนี้ครับก็จะมีร้าน HeyMyHair ร้านทำผมชาย ซึ่งหน้าร้านก็มีอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านซัก แห้งและก็ พิซซ่าฮัทนะครับ หรือเบอร์เกอร์คิง ส่วนฝั่งหน้าประกันสังคมก็มี ไก่เท็กซัส แว่นท็อปเจริญและก็กาแฟอเมซอน การเดินทางก็สะดวกสบาย เพราะตอนนี้เรามีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองถึงหน้าร้านเลย ไม่ว่าจะมาจากสำโรงหรือลาดพร้าว มาได้หมดสถานีมหาดไทยนั่นเอง มากันเด้อ น้องเก๊กฮวยมาถึงละ ไปละ